อย่าทำ TikTokshop แบบนี้เด็ดขาด ถ้าไม่อยากพลาดแบบแก้ไขอะไรไม่ได้เลย ต้องขอบคุณคอมเมนต์นี้มากๆเลยนะคะ บอกมาว่ายกเลิกเชื่อมต่อ สาม ครั้งแล้วไม่สามารถยกเลิกได้อีกต้องทำยังไงคะ ตอนนี้อยากยกเลิกมากแต่ทำไม่ได้ ซึ่งทาง TikTokshop นะคะ ไม่ได้มีรายละเอียดแบบนี้แจ้งให้เราทราบเลยนะคะว่าถ้าหากว่าเรายกเลิกการเชื่อมต่อช่อง TikTok ของเราเป็นแบบบัญชีทางการให้กับร้านค้า TikTok Seller ของเรานั้นเนี่ย ถ้าเราแบบยกเลิกไปยกเลิกมายกเลิกไปยกเลิกมา สามครั้ง จะทำอะไรอีกไม่ได้แล้ว ยกเลิกไม่ได้แล้วจ้ะ ดังนั้นใครเห็นคลิปนี้นะคะ อย่าลืมแชร์แบ่งปันเพื่อนๆกันออกไป เพราะหลายคนยังไม่รู้ และหลายคนที่ยังไม่ได้ศึกษา TikTokshop แบบรายละเอียดจริงจังนะคะ แบบว่าลองทำเองดู ลองกดนู่นกดนี่เองดู แล้วทีนี้พอมันพลาดแล้วเนี่ย มันทำอะไรอีกไม่ได้เลยจริงๆ มันแก้อะไรไม่ได้ ซึ่งครูนอร่าแนะนำให้เพื่อนๆนะศึกษาใน playlist ที่ครูนอร่าทำเอาไว้ในนี้ได้เลยนะคะ แต่ว่ามันจะมีบางคลิปที่ TikTok ลบไป คุณอาจจะไปศึกษาในลิงก์หน้าช่องของครูก็ได้ พอคุณกดเข้าไปนะคะ มันก็จะมี rich menu คลิปสอนฟรี เอาไว้กดเข้าไปเรียนรู้ในนั้นได้เลยค่ะ ให้เวลาตัวเองในการเรียนรู้สักหน่อยนะคะ ดีกว่ามาตามแก้ปัญหาทีหลังนะคะ เพราะว่าบางบางปัญหาเนี่ยมันแก้ได้ แต่บางปัญหาคือมันแก้ไม่ได้เลยจริงๆ ส่วนใครอยากได้ทางลัดนะคะ แบบไม่อยากเสียเวลาเรียนนะคะ แนะนำให้จองคิวปรึกษากับครูนอร่านะคะ คุณจะมี TikTokshop ได้แบบง่ายๆสบายๆ ส่วนใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมพิมพ์มานะคะ